สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามให้นะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจเนาะก็ฝากมาดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดข่าวสารนะคะ ทั่วๆไปเนาะนะคะ คือ มี คนที่ออกมาเถียงแทนคนที่เขาเชื่อว่า ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะเนาะออกมาแย้งว่าห้ามให้คนอื่นไปพูดถึงหรือไปด่าคนที่เขารักคนที่เขา นับถือที่เคยอยู่ร่วมกันมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ เป็นคนที่เข้ามาดูแลคดีของลุง แล้วก็ถอนตัวออกไปนั่นแหละค่ะเนาะ คือในคำพูดของเขาคือ ไม่อยากให้เขาไปด่าไปว่าคนของเขา แต่เขา ซึ่งเป็นคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างแดนเนี่ยกลับด่าผู้อื่นได้สารพัดที่จะด่า และมีแต่คำหยาบๆมีแต่คำดูหมิ่นเหยียดหยามหรือบูลลี่คนอื่นเขา แต่กลับจะไปห้ามให้ผู้อื่นไม่พูดถึงคนของตัวเองนะคะ เนี่ยถ้าตัวเองหยุดพูดหรือหยุดด่าคนอื่นเขาน่ะเขาก็อาจจะฟังเนาะนะคะ แต่อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเข้าไปฟังไปได้ยินมาก็คือ มีแต่การบูลลี่ผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนมีอายุหรือลุงป้าหรือแม้แต่ลูกของป้าคือซึ่งเป็นเด็กเขายังบูลลี่แล้วพูดได้ใช่ไหมคะ แต่ตัวเองกลับอยากจะให้คนอื่นหยุดพูดเรื่องของตัวเอง หรือเรื่องของคนที่ตัวเอง เคารพนับถือหรือคนที่ตัวเองชอบอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง FC ลุงพลป้าแตนน่ะ เขาก็พูดตามที่เขาเห็น ถ้าคนเหล่านั้นไม่มาเอ่ยถึงลุงป้า เชื่อเลยค่ะ FC ลุงป้าหรือแม้แต่ยูทูบเบอร์สายลุงป้าเนี่ยจะไม่ไปพูดถึงคนคนนี้เลยด้วยซ้ำเพราะเวลาที่ออกจากลุงป้าไปมันก็นานแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนไม่พูดถึงแล้ว ทุกคนที่ออกมาพูดถึงมีแต่เยินยอเขาด้วยซ้ำนะคะ ลุงก็เคยเยินยอเขาด้วยซ้ำว่า คนที่เขาเอาลุงออกมาได้จากห้องขังก็คือตัวคนคนนี้นะคะ แต่วันนี้เขากลับมาพูดมาโยนทุกอย่างว่าเป็นเพราะลุง ไม่มีจะกินก็เพราะลุง ไม่มีเงินเข้าบัญชีก็เพราะลุง ลูกอดอดอยากอยากก็เพราะลุง ทุกอย่างคือโยนให้ลุงหมดหาว่าลุงลูกความไม่ดีกับตัวเอง แต่สิ่งที่เราเห็นคือลุงต้อนรับเขาดีตลอดเวลาในวันที่เขาเดินทางมาทำคดีให้ ใช่ไหมคะ FC ลุงป้า เราเห็นอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขามาหาลุงป้าแต่ละครั้งเป็นยังไงนะคะ แล้ว ช่องยูมารุมฮักนะยูนี่เชื่อสนิทใจอยู่แล้วว่าลุงให้นะคะ ให้ค่าเครื่องที่อยู่อาศัย เช่าโรงแรมนะคะ แล้วก็ไปทานอาหารเนี่ย FC ลุงป้าจองที่ไว้ให้อยู่ตลอดเวลาว่า อยากจะไปทานอาหารตรงไหน FC จ่ายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราเห็นมาตลอดนะคะ ในระหว่างที่เข้ามาทำคดีให้ลุงป้า เวลาลุงป้าพาใครไปที่ไหนไปทำอะไร เวลาพักทานอาหารเนี่ย FC ลุงป้าจะบอกเลยไปร้านนี้ร้านนี้นะจองให้แล้ว เนี่ยเราเห็นอยู่ตลอดเวลา เราจะเชื่อได้ไงว่า ที่คุณพูดมาน่ะ มันใช่ทุกอย่าง แต่สิ่งที่เราเห็นน่ะ มันขัดกับคำพูดของคนคนนี้ที่ไปให้สัมภาษณ์แบบนี้นะคะ เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ในช่วงที่คุณอยู่กับลุงป้าน่ะนะคะ เอาYouTube หลังบ้านมาเปิดนะ FC ลุงป้าเข้าไปสนับสนุน ช่วยเชียร์สารพัดนะคะ จนมีรายได้เข้าช่องนะภายใน 6 เดือนไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะไม่มีเงินเข้าบัญชีเลยนะคะ ขนาดยูทูบเบอร์อยู่กับลุงพลนะเขายังมีรายได้เยอะแยะกันไปหมดเลย นับภาษาอะไรกับคุณที่เข้ามาเพื่อช่วยลุงโดยตรง และ FC ลุงป้าเนี่ยไปอุดหนุนตลอดเวลาเนี่ย คุณจะไม่มีเงินเข้าบัญชีเลย เนี่ย คุณได้ผลประโยชน์ตรงนี้เต็มๆเยอะๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณก็ได้ถอยรถป้ายแดงในช่วงที่อยู่กับลุงด้วยซ้ำนะคะ ถอยรถป้ายแดงเลยนะคะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้พอพานนำหน้าน่ะนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ไปกินอาหารสารพัดนะคะ ที่จะท่องเที่ยวนะคะ เราเห็นนะคะ ในช่วงที่คุณอยู่กับลุงป้าน่ะ เราเห็นนะคะ เห็นอย่างดีด้วยแหละนะ คุณก็ลองดูแล้วกันว่าสิ่งที่คุณพูดมาน่ะ ลองไปทบทวนว่าที่คุณพูดมามันจริงหรือเปล่า เพราะสิ่งที่ FC ลุงป้าเห็นคือคุณมีทุกอย่างน่ะ ช่วงนั้นน่ะ คือรายได้คุณก็ต้องเข้าอยู่แล้วเกี่ยวกับ YouTube อะนะคะ อย่าเถียงเลยว่าไม่มีเงินเข้าบัญชี ลูกอดๆอยากๆนะ เพราะเราเห็นว่าคุณพาลูกไปกินอาหารชั้นดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าเข้ามาอยู่กับลุงพล มีแต่คนด่า มีแต่คนดูถูกเหยียดหยาม สังคมดูถูกเหยียดหยามคุณ แต่สิ่งที่เราเห็นนะคะ คือตอนที่คุณเข้ามาและออกไปเนี่ยสังคมรุมด่าลุงเสียยับเลยนะคะ หาว่าลุงอย่างง้นหาว่าลุงอย่างนี้ มันต่างกันมากนะคะ กับสิ่งที่คุณพูดน่ะเนาะก็อยากให้ไปคิดทบทวนว่าสิ่งที่เราพูดน่ะอย่าพูดบิดเบือนข้อมูลเพื่อให้ตัวเองดูดีนะคะ คือโยนทุกอย่างไปให้กับลูกความอย่างนี้ แต่สิ่งที่ FC ลูกความของคุณเขาเห็นมันแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันมากเนาะอย่าพูดให้หรือว่าด้อยค่าผู้อื่นเพื่อยกตัวเองให้สูงขึ้นนะคะ คนอื่นเขามองเห็นในการกระทำของคุณหมดแล้วค่ะเนาะคลิปนี้ก็อยากฝากไปถึงแล้วกันเนาะกับคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาไม่พูดถึงลุงป้าในทางลบ FC ลุงป้าหรือยูทูบเบอร์สายลุงป้าจะไม่มาตอบโต้ไม่มาแย้งไม่มาอะไรด้วยซ้ำเพราะถือว่าออกไปแล้วก็คือต่างคนต่างอยู่นะคะ แต่ที่เขามาตอบโต้คุณทุกวันเพราะคุณไปบูลลี่ลุงป้าไปบูลลี่ลูกลุงป้าแม้แต่ พ่อแม่ของเขาคุณก็เอามาด่าจนไม่เหลือน่ะ และด่ามีแต่คำหยาบๆให้ครอบครัวของเขาน่ะ ซึ่ง FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าน่ะเขารับไม่ได้ไงนะคะ เพราะคุณมาด่ามานั่งด่าเขาอยู่งั้นน่ะเขาเลยรับไม่ได้เขาเลยต้องตอบโต้คุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหยุดพูดถึงลุงพลป้าแตนครอบครัวของเขาทุกๆคนคุณหยุดพูดไปเลย เชื่อเลยว่า FC ลุงป้านะคะยูทูบเบอร์สายลุงป้าเนี่ยเขาไม่มาด่าคุณแน่นอน เพราะต่างคนต่างอยู่อยู่แล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเลิกได้นะคะเลิกมาข้องเกี่ยวกับลุงป้า เมื่อนั้นแหละจะไม่มี FC ลุงป้าหรือว่ายูทูบเบอร์สายลุงป้าไปด่าคุณเลยสักคำนะคะ คลิปนี้ก็อยากฝากถึงคนที่นั่งเทียนเขียนข่าวนั่นแหละค่ะนะคะ อยากให้คนอื่นหยุดด่า ตัวเองอย่าด่าคนอื่นก่อนนะคะ เพราะตัวเองด่าแต่คนอื่น คนด่าคนที่เขาชื่นชอบ เขาเลยต้องออกมาด่าคุณตอบไงนะคะ ก็เหมือนกับที่คุณก็ไม่อยากให้คนอื่นไปด่าคนที่คุณชื่นชอบเหมือนกันเห็นไหม มันเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณไม่อยากให้เขาไปด่าไปว่า คุณก็หยุดที่ตัวของคุณก่อน คุณไม่ด่าผู้อื่นก่อน ไม่ดูถูกเหยียดหยามไม่บูลลี่ผู้อื่นก่อนน่ะ คนอื่นเขาก็ไม่ทำไม่ไปพูดให้กับคุณอย่างนั้นหรอกค่ะนะคะ คลิปนี้ก็พูดยาวเนาะก็ฝาก FC ลุงป้าแล้วกันช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวที่ทำออกมานะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่ลุงพลป้าแตนนะคะมาดิพิษของคุณรัชนีรูทินเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ ตามกำลังของเราแต่อย่าทำให้เกินตัวมันจะเป็นทุกข์เนาะ หากเราไม่มีช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจแล้วค่ะ ที่ส่งถึงลุงป้าเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ มาเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ ที่เมืองไทยเนาะก็ฝากมาดูคลิปย้อนหลังเป็นกำลังใจให้ช่องยูมารุมฮักนะUด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ